สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เจ พี สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ใครจะเข้ามาหาคุณนะ ต่อจากเวอร์ชั่นเดือนมีนาคม ใครจะเข้ามาหาคุณ เราจะบอกลักษณะก็คือถ้าคุณมีคนที่คุยอยู่แล้วก่อนเดือนมีนาที่ผ่านมานะคะ คุณก็ไปเช็คพลังงานว่าเดือนมีนาที่ทำคลิปไปตรงไหมสำหรับใครที่เข้า ใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็สถานการณ์รักครึ่งแรกมีนา สถานการณ์รักครึ่งหลังมีนาคม แล้วก็ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณประจำเดือนเมษายนนะคะ หมอทำคลิปไปแล้ว ก็คือ พลังงานอันนั้นก็คือคนคนนั้นอะที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เราจะอ่านแบบเซลติคอร์สนะคะ มันเป็นพลังงานภาพรวมใหญ่ ก็คือคุณจะได้ทราบว่าคนคนนั้นเนี่ยทำให้คุณอะนะเกิดปฏิกิริยารู้สึกอะไรอย่างไรในการกระทำของเขานะคะ แล้วก็ครึ่งเดือนแรกสถานการณ์รักของเดือนเมษายนหมอก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้วันนี้เราจะมาต่อในใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ ความสัมพันธ์นี้กำลังจะเป็นยังไงไปยังไงต่อนะคะ ไม่จำกัดระยะเวลาคุณมาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยนะ ราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ หมอจะอ่านตามหน้าไพ่ เราจะเปิดไพ่ให้คุณห้าใบนะคะ มาดูซิความสัมพันธ์นี้กับ คนคนนั้นของคุณนะคะกำลังอยู่ในขั้นตอนไหน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะเพื่อนๆราศีเมษและลัคนาเมษ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ วันที่เป็นแบบตะวันตกนะคะ รายละเอียดนะอยู่ใต้ description ไม่ว่าสิทธิพิเศษของช่อง สมัครสมาชิกนะคะมันจะมีลิงก์ให้ไว้นะคะ กดสมัครสมาชิกช่องแล้วก็เราชมคลิปวิดีโอก่อนใคร ส่วนใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวนะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามสิบ นาที ปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์เอาคำตอบเป็นของคุณเองที่สามารถนำไปดำเนินชีวิตได้นะคะ มีเบอร์บัญชีนะคะ โอนโอนเงินเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มา เอาละค่ะ สถานการณ์นะ ความสัมพันธ์นี้จะไปต่ออย่างไร หมอเห็นถึงมีคนที่หลบหลบเลี่ยงๆนะคะ ในความสัมพันธ์นะ ความสัมพันธ์คือหลบหลีก ไม่แสดงออก ปกปิด ปิดบังความรู้สึก ไม่เปิดเผยนะ สอดแนม stalker ส่องนะ โซเชียลออนไลน์ สอดส่องชีวิตของคุณ อะไรสิ่งนี้ได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้นะ ราศีเมษลัคนาเมษคือมีคนมาส่องคุณแหละนะคะ เขาคนนั้นอาจจะส่องชีวิตคุณทางโซเชียลออนไลน์ นะ คอยดูนะ พฤติกรรมของคุณอะไรสิ่งนี้นะ คอยจับตาดูก็ได้นะ ทางโซเชียลออนไลน์ หรือถ้าอยู่ในบริบทหรือทำงานหรือเจอกันเนี่ย คนนี้ก็จะจับตาดูคุณนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ หมอเห็นถึงไม่แน่ใจว่าตัวคุณเองที่มาชมคลิปนี้ราศีเมษลัคนาเมษคือคุณไม่ไว้ใจคนคนนี้นะ ไม่ไว้ไม่ไว้วางใจนะ เหมือนเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้น นะ ปกปิดปกปิด ปกปิดความรู้สึกก็ได้ที่ไม่แสดงออกว่าชอบว่าสนใจคุณ หรืออาจจะปิดบังสิ่งที่เขา ทำไม่ดีนะทำไม่ดีอะไรบางอย่างนะคะหรือว่าคุณกำลังสงสัยนะคะว่าคนคนนี้นะแอบไปเจอใครไหมนะอะไรบางสิ่งบางอย่างนะอันนี้หมอไม่รู้นะคะ หรือว่าคนของคุณก็ได้นะอาจจะรู้สึกว่าไม่ไว้ใจคุณนะคะอาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันคือการไม่ไว้ใจนะมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดปิดบังซ่อนเร้นทีนี้คุณก็เลยรู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะในเมื่อเขาพยายามหลบหลีกในความสัมพันธ์นี้นะไม่ให้ความสัมพันธ์ที่จริงจังเรากำลังจะนะตัวคุณนะกำลังจะเรียนรู้กับนะบททดสอบอันเนี้ยนะซึ่งความไว้วางใจในความรักความสัมพันธ์นะไม่ไว้วางใจกลัวอีกคนหนึ่งทรยศหักหลังนะอะไรสิ่งเนี้ยก็เลยไม่เชื่อใจนะไม่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ เอ่อทำเหมือนแบบปล่อยวางอะเออปล่อยวางความรักแล้วนะราศีเมษและลัคนาเมษตอนเนี้ยปล่อยเขาเรียกว่าปลงเออปลงเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะว่าเออถ้ากลับมาเจอหน้ากันถ้า นะ เรากับเขาเนี่ยนะเป็นเป็นคนที่สร้างบุญสร้างกรรมมาด้วยกันเนี่ยเออก็โอเคนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยหมอว่านะมันเหมือนยังไม่ได้เริ่มเป็นแฟนนะคะไม่ได้เริ่มพูดคุยแบบจีบแบบเป็นแฟนพยายามหลบหลีกอะนะพยายามหลบหลบหลีกหลีกพยายามปง ปงว่าเออไม่สนใจหรอกไม่อยากมีแฟนนะคะพอมาเจอหน้ากันเนี่ยบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะพูดก็ไม่ได้พูดนะคะอะไรสิ่งนี้หมอเห็นสิ่งนี้และหมอเห็นถึงนะ เอ่อใครบางคนที่คุณไปเจอเนี่ยนะคะราศีเมษลัคนาเมษความสัมพันธ์นะคือร่วมงานนะคะเราร่วมงานหรือเราพูดคุยหรือเราเจอหน้ากับคนนี้นะมันเป็นในลักษณะที่ ไม่สามารถพูดคุยแบบส่วนตัวได้บางคนอาจจะไปไปเข้าคอร์สเรียนเข้าคลาสเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะพอเจอหน้าคนคนนี้นะคะเราก็รู้สึกเหมือนว่า มีสายตาผู้คนอื่นหรือบุคคลอื่นเนี่ยที่จับจ้องมองมองมานะคะว่า อาจจะเกี่ยวกับศาสนาภาษาขนบธรรมเนียมอะไรสิ่งเนี้ยที่มันอาจจะนะไม่ไม่ถูกต้องอะไรสิ่งเนี้ยนะหมอเห็นสิ่งนั้นนะคะคนคนนี้กับคุณนะก็เลยยังไม่ได้ action หรือยังไม่ได้กระทำนะคะแต่สถานการณ์เหมือนคุณทั้งคู่เนี่ยนะคะกำลังรอคอยที่จะย้อนกลับมาเพื่อเจอกันนะคะอันนี้มันเป็นความรู้สึก ที่พลังงานส่งออกมาว่า คุณอยากมาเจอหน้ากันนะคะอาจจะได้ร่วมงานกันเร็วๆนี้ก็ได้นะหรือมีสายสัญญาณอะไรบางอย่างนะมีเหตุ แต่ละคนเนี่ยนะคะ ในพลังงานเนี่ยนะมันต้องมีเหตุปัจจัยอะไรบางอย่างที่คุณและเขาเนี่ยจะได้กลับมาเจอหน้ากันหรือร่วมงานกันหรือร่วมชั้นเรียนกันหรือ อาจจะหมายถึงไปไหว้พระไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมอะไรสิ่งนี้ได้ ต้องเกิดอยู่ที่การกระทำนะการกระทำเนี่ยนะสิ่งนี้ในอนาคตอาจจะเป็นสิ่งนั้นนะตอนนี้อาจจะไม่ได้เจอกันไม่ได้เห็นหน้านะคะมีพลังงานของการไม่พอใจนะเขาไม่พอใจการกระทำของคุณคุณไม่พอใจการกระทำของเขานะเขาบอกว่าอย่ายึดติดกับสิ่งต่างๆในอดีตนะไอการที่ความสัมพันธ์นี้เริ่มไม่ได้เพราะหนึ่งไม่ไว้ใจสองนะคะไม่เชื่อใจนะก็คือไม่เชื่อใจไม่ศรัทธาในความรักความรู้สึกนะคะไม่ไว้ใจนะตอนนี้นะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะเช่นเรารู้สึกว่าสิ่งต่างๆนะคะที่ผ่านมาในอดีตของในชีวิตของเราหรือของคนคนนั้นเองเนี่ยนะคะจะต้องจะต้องปล่อยมันมันมีจุดที่สิ้นสุดนะบางสิ่งบางอย่างความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะคะคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทุ่มเทนะให้ฝ่ายหนึ่งมากจนเกินไปสถานการณ์นี้มันจะต้องจบนะมันจะต้องจบลงเพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะก็คือจะต้องเป็นการที่ให้และได้รับที่เท่าเทียมนะคะจะมีการติดต่อและสื่อสารหมอเชื่อว่ามันน่าจะเป็นทางโซเชียลออนไลน์และเกี่ยวกับงานนะน่าจะโทรหากันนะมีการวางแผนที่จะเจอกันนะมีการวางแผนที่จะเดินทางหมอเห็นถึงคนคนนี้นะถ้าปกติราศีเมษลัคนาเมษเป็นคนเดินทางไปเพื่อร่วมงานกับในสถานที่นั้นไม่ว่าเป็นสถานที่อะไรก็แล้วแต่เรียนทำงานทำบุญนะคะที่ปฏิสัมพันธ์หรือเจอหน้าคนคนนั้นคนคนนี้ก็รอคอยถามว่ารอคอยไหมที่จะพบเจอหน้าคุณเมื่อคุณมีเวลาว่างเมื่อคุณนึกถึงเขาเมื่อคุณยังอยากจะไปหาเขาอะไรสิ่งนี้นะคนนี้รอนะรอคุณอยู่นะคะแต่บางทีเขาก็เหมือนแบบพยายามมันเหมือนมีอารมณ์ของกดดันอะนะกดดันในความรู้สึกของตัวเองนะกดดันแล้วก็คิดหลายสิ่งหลายอย่างอะฟุ้งซ่านนะคิดเยอะคิดมากในการที่แอบดูคุณนะราศีเมษลัคนาเมษความสัมพันธ์เนี้ยหมอรู้สึกเหมือนว่าเขาอาจจะมีความหึงหวงหรืออะไรสิ่งนี้ก็ได้ไม่ไว้ใจหึงหวงกลัวคุณมีคนใหม่ที่คบที่คุยอะไรสิ่งนี้นะคะความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนคนนี้กำลังคิดมากนะว่าอืมเรากำลังยึดติดเขาเกินไปหรือเปล่ามีความหึงหวงมีความกลัวนะมีความไม่แน่นอนในความรู้สึกพยายามจะปฏิเสธที่จะไปเจอหรือที่จะขยับความสัมพันธ์อะไรสิ่งนี้นะคะมันแบบรู้สึกพลังงานไม่ไม่สบายใจอะนะคะคุณหึงเขาก็ได้นะเขาหึงคุณก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะตอนนี้น่าจะไม่ได้มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารนะแต่ในอนาคตน่ะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานการวนกลับมาเจอกันครั้งที่สองอะนะคะมีแน่นอนมีแน่นอนนะตอนนี้หมอว่าพวกคุณน่าจะอยู่ห่างไกลนะแล้วก็พยายามจะปล่อยวางปล่อยวางเกี่ยวกับเรื่องที่ที่เราไม่รู้อะสิ่งที่เรามองไม่เห็นสิ่งที่เรากลัวเช่น คุณก็กลัวว่าเขาจะซ่อนใครไว้ถูกไหมคะ ทีนี้ตัวเขาเองก็กลัวว่าคุณอาจจะซ่อนใครไว้อะไรสิ่งนี้ได้ด้วยแล้วก็เลยทำให้ทั้งคู่รู้สึกว่า เออความรักเนี่ยมันเป็นอุปสรรคและทำให้คุณทั้งคู่นะรู้สึกเหมือนอ่อนไหวในความสัมพันธ์อะหรือรู้สึก ถึงพลังงานไม่สมดุลนะนะเวลาคิดขึ้นมาว่าเอออยากอยากอยากพัฒนาความสัมพันธ์อยากโทรหาคุณคุณอยากโทรหาเขาอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอยากพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้แต่มันมีความขัดแย้ง ความขัดแย้งความย้อนแย้งนะคะมีอารมณ์ของความเป็นเด็กเนี่ยนะคะว่าเอออย่าเพิ่งเลย นะคะแบบเขาอาจจะต้องการเราหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรสิ่งนี้นะหรือว่านะกลัวคนอื่นตัดสินเดี๋ยวนะกลัวตัวคุณตัดสินว่าเขาอ่ะเป็นคนไม่ดีนะการกระทำของเขาเนี่ยถ้าจะโทรหาคุณเนี่ยหรือถ้าจะจีบคุณถ้าจะบอกรักคุณเนี่ย หรือกลัวสายตาคนอื่นนะที่จะตัดสินที่จะมองว่า เขาคนนี้คุณของคุณเนี่ยเป็นคนไม่ดีนะเป็นคนไม่ดีว่า อะไรบางสิ่งบางอย่างนะในพฤติกรรมเนี่ยนะแสดงว่ามันน่าจะมีข้อห้ามทาง กฎสังคมกฎศาสนานะหมอเห็นสิ่งนั้นนะราศีเมษลัคนาเมษ ถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะน่าจะได้กลับมาพูดคุยหรือเจอหน้านะคะน่าจะเป็นความสุข ความสุขความสบายใจมีโอกาสกลับมาเจอกันนะมีโอกาสกลับมาเจอหน้ากันแต่เจอหน้ากันเนี่ยหมอว่าเกี่ยวกับเรื่องงานมากกว่า นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่า นัดเจอกันแบบนัดเดทสองต่อสองอะไรอย่างเงี้ยน่าจะไม่ใช่นะคะแบบ เอาเรื่องงานมาเชื่อมโยงนะคะ เขาขอร้องให้คุณช่วยงานคุณขอร้องให้เขาช่วยงานอะไรสิ่งนี้มากกว่านะมันปฏิสัมพันธ์แบบผ่านงานมากกว่าแล้วก็ไม่สามารถแสดงออกความรักหรือความรู้สึกหรืออะไรได้นะคะเพราะว่า กลัวคนอื่นมองภาพลักษณ์อะไรสิ่งนี้นะกลัวคนอื่นมองว่าภาพลักษณ์คุณทั้งคู่นะคะด้วยอะไรก็แล้วแต่ในสถานการณ์ที่คุณอยู่ ในบริบทนั้นนะคะเพื่อนๆนะ มันเป็นสิ่งที่แบบเออเราต้องยอมรับว่าเออความรักความสัมพันธ์มันได้แค่นี้มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังปกปิดซ่อนเร้นอยู่ดีเมษนะราศีเมษและคณะเมษคุณอาจไปสัมพันธ์กับคนที่เกิดเดือนพฤษภาคมราศีพฤษภอะไรสิ่งนี้นะ ขอดู ความรู้สึกของคนคนนั้นหน่อยนะคนที่อยู่ไกลคุณนะเขาอยากพูดหรืออยากบอกอะไรถ้าบอกราศีเมษและคณะเมษได้ มีความสัมพันธ์แบบไม่ไว้ใจปิดบังซ่อนเร้นแล้วก็พยายามจะปล่อยวางเกี่ยวกับเรื่องความรักแบบพยายามจะไม่โฟกัสอะนะคะแต่ก็ยังมีใจอยากจะเจอหน้ากันอยู่ โอกาสครั้งที่สองได้เจอหน้ากันแน่นอนนะคะ มาค่ะ บางครั้งการไม่พูดอะไรเลยก็ดีกว่าการพูดบางอย่างแต่ไม่มีความหมายอะไรอยู่ดีอืมก็เลยไม่พูดใช่ไหมคะไม่เลยไม่ทำอะไรเลย ฉันรอเธอเสมอที่รัก ผมรู้ตัวช้าไป อาจจะอยู่ไกลแต่ไม่หายไปไหนแน่นอน อาจจะเป็นคำพูดของคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นคำพูดของเขาก็ได้นะคะ อันนี้นะ อยากทำบางสิ่งบางอย่างให้มากกว่านี้ เอ๊ะแต่ยังทำไม่ได้เห็นไหมคะ อยากจะทำอะไรก็ไม่รู้นะ คิดเอาเองนะเมษ <laughs> ฉันอาจไม่ร้องไห้แต่ฉันเจ็บ ฉันอาจไม่พูดแต่ฉันก็รู้สึกนะคะ เออตรงเนาะ ตรงกับพลังงานไพ่ทาโร่เหมือนกันอะคนเดียวในหัวใจ แสดงว่าคนเนี้ย อยากเจอหน้าคุณนะ อาจจะเป็นคนเดียวที่เขาอยากจะเจอหน้านะ แบบตื่นลืมตามาปุ๊บก็อยากเจอหน้าคุณปั๊บเลยในเวลาวันที่ทำงานอะไรสิ่งนี้นะ คำว่ารักที่ผมลืมพูดออกไปนะ แสดงว่าความสัมพันธ์มีข้อจำกัด ความสัมพันธ์ปิดบังซ่อนเร้น ฉันรอเก่งนะ มันเจ็บปล่อยวาง แต่บางครั้งมันเจ็บกว่าที่ต้องยึดติด อืม ก็ใช่อ่ะ บางทีแบบ อยากจะไว้ใจ หรืออยากจะปกปิด หรืออยากจะปิด หรืออยากจะเปิดความรู้สึก แต่ก็ทำไม่ได้ ก็เลยแบบมันก็เลยเจ็บ เก็บมันไว้ บางทีเราก็ต้องปล่อยวาง บางทีก็ยึดมันไว้เหมือนว่าเขาทำเป็นเหมือนไม่อยากจะเจอหน้าคุณ แต่จริงๆก็อยากเจออะไรสิ่งเนี้ย ทำเป็นเหมือนว่าไม่อยากจะรักก็รักอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ เกลียดตัวเองที่ยังรอเธออยู่ที่เดิมนะคะ ทุกครั้งที่ข้อความเข้าฉันอยากให้เป็นข้อความจากเธอนะ เอาละเซราศีเมษลัคนาเมษนะคะ แสดงว่าคุณทั้งคู่ยังรักกันแหละ วันนี้มันเป็นพลังงานไพ่ของ การเรียนรู้นะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวหมอจะพูดถึง ในด้านความเชื่อนิดหนึ่งนะ ใช้วิจารณญาณนะคะ หมอรู้สึกเหมือนว่า อันเนี้ยมันเป็นบทเรียนหรือบททดสอบของคุณทั้งคู่นะคะ ที่จะรู้สึกเหมือนว่าเออเราเราศรัทธาความรักไหมเราเชื่อไหมว่าพลังงานความรักเนี่ย เออมันเข้มข้นสำหรับเราแค่ไหน ใจหนึ่งคุณก็เชื่อว่าคุณรักคนนี้คนนี้รักคุณคุณเชื่อสิ่งนั้นนะคะ มันก็เออมันโอเคมันก็ไม่ผิด ทีนี้บางครั้งคุณก็เชื่อว่าความรักอ่ะมันเป็นสิ่งที่ ใจมนุษย์อ่ะยากแท้อย่างถึงนะคะ มันมีความไม่ไว้ใจ มันมีความกลัว มันมีความปิดบังซ่อนเร้น มันมีการปกปิด กลัวการทรยศหักหลังความรักที่ไม่ซื่อสัตย์นะคะ ตอนนี้คุณน่ะอยู่ในขั้นตอนของความสัมพันธ์อันนี้นะ ขัดแย้งนะคะ ทำเป็นเหมือนว่าเราอยากปล่อยวางความรัก เรา ไม่ได้อยากต้องการความรักแล้ว เราจะแบบว่า เอ่อ แบบ ทางสายปรัชญานะคะ เหมือนแบบตื่นรู้ทางจิตวิญญาณน่ะนะคะ ทีนี้คนนี้เข้ามาทดสอบเขาแล้วก็เป็นตัวคุณถูกไหมคะ ตัวคุณน่ะก็เข้ามาทดสอบ ตัวคุณเข้ามาทดสอบเขาตัวเขาเข้ามาทดสอบคุณนะคะเออหมอจะพูดแต่คุณอย่างเดียวนะ ทีนี้พอเจอกันปุ๊บเนี่ยนะมันเหมือนมีแรงดึงดูดที่อยากจะเจอหน้ากันแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างต้องห้ามใจ นะถามว่าเวลาใกล้ชิดกันเวลาเจอหน้ากันความรู้สึกอะนะคะที่มันมี passion หรือรู้สึกว่าเออเราชอบคนนี้เราสนใจคนนี้เรารักคนนี้ เราดีใจนะจิตใจที่มันแห้งแล้งห่อเหี่ยวเนี่ย เรารู้สึกเหมือนมีพลัง energy นะคะความสดชื่นสดใสเนี่ย รู้สึกว่าโอ้ดีอะนะรู้สึกดีนะแต่ทีนี้ในเส้นทางของแต่ละคนเนี่ยนะ มันมีอะไรบางอย่างที่เป็นข้อจำกัดบางครั้งใครบางคนรักกันแต่มันมีข้อจำกัดทาง ทางอะไรก็แล้วแต่ทางกฎของสังคมกฎของศาสนากฎของเอ่อบริษัทกฎของอะไรก็แล้วแต่นะที่มันเป็นทำให้การกระทำเนี้ยนะไม่สามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้นะเริ่มเป็นแฟนกันนะอะไรสิ่งนี้หรือเริ่มคบกัน สายตาของคนอื่นที่จะมองภาพลักษณ์ของคนคนนั้นของคุณกับตัวคุณเนี่ย เอ่อกระทำไม่ได้ทำอะไรบางสิ่งไม่ได้ไม่ได้แน่นอนนะกระทำไม่ได้เอาง่ายๆถามว่าอยากจะทำไหมล่ะอะไรสิ่งเนี้ยอยากก็อยากจะทำนะแต่ทำไม่ได้อะทำได้แค่นิดหน่อยสมมุติว่าเจอหน้ากันก็อาจจะแบบ คุยนิดนิดหน่อยหน่อยในในบริบทที่มันมีคนอื่นเยอะแยะแล้วก็เจอหน้าแล้วก็ดีใจแล้วก็คุยนิดหน่อยอาจจะคุยเรื่องงานหรือคุยอะไรก็แล้วแต่นะคะ เนี่ยเป็นคล้ายๆสิ่งเนี้ยมันมีข้อจำกัด ในความสัมพันธ์วันนี้นะราศีเมษและลัคนาเมษนะหมอไม่รู้นะว่ามันจะไปตรงกับพลังงานของใครนะคะทีนี้บางคนนะคะมันเป็นการอธิษฐานนะอธิษฐานขอพรเนี่ยขอพรนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ให้ได้กลับมาเจอหน้ากันอะไรสิ่งนี้นะอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้เพราะว่าตัวคุณ ไม่ได้อยากความสัมพันธ์ทำอะไรไม่ได้นะคุณก็น่าจะจะรู้สึกสิ่งนั้นว่าเออไม่ได้อยากเจอหน้าพยายามอยู่ในพื้นที่ safe zone ของตัวของคุณเองหลบหลีกมานะคะไม่ได้ไปอยู่ใกล้ชิดไม่ได้อยากไปเจอหน้าอะไรสิ่งเนี้ยนะอาจจะเป็นเขาก็ได้ที่แบบว่าอธิษฐานขอพรว่าอยากให้ คุณน่ะกลับมาเจอหน้าเขาอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณเป็นคนที่เดินทางไปตรงนั้นนะคะคุณต้องนึกเอาเองนะว่าคุณเป็นสิ่งนั้นไหมหรือว่าเขา อธิษฐานว่าให้ได้กลับมาคุยกันมาติดต่อสื่อสารหรือมาร่วมงานอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ เพราะว่าหนึ่งไม้เท้าเนี่ยก็คือกลับมาคุยร่วมงานมาเจอหน้าสักนิดหน่อยสักเล็กน้อยก็ยังดีหรือแม้กระทั่งคุณโทรหาเขาสักนิดหนึ่งก็ยังดีอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ ความสัมพันธ์ที่แบบต้องห้ามอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้หมายถึงว่า เอ่อผู้ชายคนนั้นมีคนของเขาแล้ว ผู้หญิงคนนี้มีคนของเขาแล้วอะไรสิ่งนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะ หมอเห็นถึงสิ่งนั้นเหมือนว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่ต้องทำบางคนนะคะ ถ้าคุณและเขาไม่ได้ทะเลาะกันเนี่ย คนนั้นก็อาจจะโทรหาคุณก็เป็นไปได้นะคะ แต่ก็คืออาจจะไม่ได้พูดเรื่องความรักหรือความรู้สึกอะไรออกมาแบบเออสบายดีไหมอะไรสิ่งนี้อาจจะเป็นแค่นั้นมากกว่านะคะ แต่ความรู้สึกที่ในหัวหรือในความรู้สึกของเขาหรือของคุณเนี่ย มันเป็นการเหมือนแบบคิดมากอะนะคะอยากจะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง พยายามพยายามไม่ให้คิดมากนะพยายามพยายามจะปล่อยวางอะให้มันอยู่แค่ในใจ <laughs> นะคะทำอะไรไม่ได้นะให้มันอยู่แค่ในใจ แสดงว่าต่างคนต่างอยากจะโทรหากันนะแต่ก็พยายามควบคุมอารมณ์ความรู้สึกไว้ว่าเอออย่าโทรเลยเพราะโทรปุ๊บนะมันก็ความสัมพันธ์ก็ไปไม่ได้ ความสัมพันธ์มันยากอะนะมันมีข้อต้องมันมีข้อต้องห้ามนะคะในที่บุคคลภายนอกหรือสังคมเนี่ยนะไม่ได้ยอมรับอะไรสิ่งนี้อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะ แต่หมอก็เชื่อว่านะก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมาเจอหน้ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวคุณและก็ตัวคนคนนั้นนะคะในบริบทอาจจะเกี่ยวข้องงานนั่นแหละ เอาละค่ะนะราศีเมษและลัคนาเมษก็หมอแจนเป็นกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ส่วน ถ้าตัวคุณนะคะอาจจะคบกับใครสักคนหนึ่งแล้วเราไม่รู้ว่าคนนั้นมีภรรยาไหมมีสามีไหมหรืออะไรสิ่งนี้นะคะ มีภรรคนนั้นมีแฟนของเขาอยู่ไหมนะก็ดูดวงส่วนตัวจะได้คำตอบเป็นของคุณเอง แล้วก็จะมาดูปัญหาว่าเออความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องห้ามไว้นะคะ อันนั้นต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ อันนี้หมออ่านตามหน้าไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ